ไม่ได้ขับนานแล้วก็รู้สึกคิดถึงนะครับ ที่แต่ก่อนเนี่ยขับ Forza แม่ไม่ได้ขับนานก็สบายเนี่ยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ขับคุ้มไหมครับก็สำหรับผมผมคุ้มนะ ผมใช้มาสามหมื่นโลใช้ในระยะเวลาประมาณ จะลองเอา เจ้า Forza นะครับ รถคันแรกของผมไปขับ นะ เดี๋ยวต้องเอาไปเชียงใหม่ นะครับ ก็ มาสามหมื่นกิโลแล้ว ทดลองดูว่า ไม่ได้ขับนานแล้ววันนี้ไม่ค่อยได้ขับ ก็ยัง แจ่มเหมือนเดิมนะคันนี้ เพราะว่าไม่ค่อยชินรถแล้วเพราะว่า รถมัน หนักนะ มันก็เหมือน ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ ลองขับดูให้มันหายคิดถึงหน่อย อ๋อ คลัตช์ก็ ต้องล้างคลัตช์ด้วยนะว่าคลัตช์เป็นฝุ่นอีกแล้ว โคตรเบื่อรถ รถคันนี้นะครับก็ เอ่อ ติดสปอตไลท์มาสองคู่นะ คู่ล่างนะครับ แล้วก็คู่บนคู่ล่างห้าสิบวัตต์แล้วก็ คู่บนยี่สิบวัตต์นะ นี่นะครับนี่คือคู่ล่าง นะครับ แล้วก็ คู่บนก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าจะสว่างกว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ ด้วยซ้ำนะครับ สำหรับที่ผมขับออกมาเนี่ยขับออกมาลองเนี่ยคือ รถเนี่ยเตรียมตาเตรียมตัวจะ ขึ้นเหนือแล้วนะ เพราะว่าสิ้นปีเนี่ยมันต้อง ไปกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าผมให้พี่ผมยืมไปนะยืมคันนี้ขับไปครับ อยากจะลองขับดูว่าพี่เขาจะซื้อ Forza ตัวใหม่นะครับ ก็เลยให้แกลองขับไปดูสักหนึ่งทริป เชียงใหม่ไปกลับก็ประมาณ พันเจ็ด พันเจ็ดพันแปดร้อยโลนะ แต่ว่า มันสบายขนาดไหนนะครับ อันนี้นะรถผมก็สามหมื่นกิโลแล้ว ครับไปเหนือไปสามารถจะไปเหนือมาเรียบร้อยแต่เหลือใต้ที่ยังไม่ได้ไป นะครับล่าสุดก็ทริปล่าสุดก่อนที่จะได้ห้าร้อยเอ็กนะก็ไปภูทับเบิกมาเรียบร้อยครับเบรกเศษ แม่งใช้เบรกหมด คุ้มไหมครับก็สำหรับผมผมคุ้มนะผมใช้มาสามหมื่นโลใช้ในระยะเวลาประมาณ ปีกว่าๆนะครับปีกว่านะเพราะว่ารถคันนี้จะเพิ่ง ก็ ก็เกือบจะสองปีแล้ว นะว่าตอนนี้ผมผ่อนไปแล้วสิบเก้างวดนะเหลือห้างวดก็หมดแล้วเป็นไทยเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือผ่อนแค่ห้าเอ็กคันเดียวนะครับคันนี้ผมผ่อนสองปีนะคันนี้ นะครับ นี่ผมก็วิ่งอยู่เส้นหมู่บ้านนะครับ ได้โอกาสมาลองเพราะเดี๋ยวต้องเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง นะเพื่อจะขึ้นเหนือขึ้นเชียงใหม่นะ ถามว่า คันนี้กับ ห้าร้อยเอ็กซ์ เนี่ย กินน้ำมันต่างกันมากไหมนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ ห่างกันนิดนึงห้าร้อยเอ็กซ์ จะกินกว่านะครับในระยะ ในการขับหนึ่งร้อยนะหรืออาจจะ หรืออาจจะ ห้าร้อยเอ็กซ์ อาจจะกินน้อยกว่าก็ได้นะครับ แต่ที่ผมสัมผัสดู ห้าร้อยเอ็กซ์ ก็ได้ประมาณสามสิบนะ สำหรับตัวที่ผมลองขับมาตอนนี้ ห้าร้อยเอ็กซ์ ขับมา สี่พันสองร้อย กิโลนะครับ Forza ขับมา สามหมื่น กิโล นะครับ เข้าปีที่สองเรียบร้อย นะสำหรับใครที่ลังเลหารถเที่ยวนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะ เปรียบเทียบกันได้นะเพราะว่า Forza กับ ห้าร้อยเอ็กซ์ เนี่ยมันก็คนละแนวเนาะแต่ว่า ความที่มันเป็น ห้าร้อยเอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้สำหรับการเดินทางจริงๆนะครับ มันใช้สำหรับการเดินทางจริงๆนะครับ แต่ Forza ก็ถามว่าเดินทางก็เดินทางได้ครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของมันที่มันถูกสร้างขึ้นมาครับเพราะว่า เรื่องของช่วงล่างเรื่องของ เอ่อการเบรกนะมันก็สู้พวกรถ มีเกียร์มีโซ่มีคลัตช์ไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ สนใจนะก็ ลอง ลองชั่งใจกันดูแล้วกันเพราะว่าราคามันก็ห่างกันประมาณสัก ก็ห่างกัน <laughs> สามสี่หมื่นเลยนะเกือบห้าหมื่นนะครับ ประมาณสามหมื่นนะสามสี่หมื่นประมาณนี้ นะครับแต่ว่าเราเพิ่มสามสี่หมื่นเนี่ยเราได้รถทัวริงนะครับแต่ง รถทัวริงจริงๆนะแต่ว่าข้อเสียคือแม่งไม่มีช่องเก็บของนะ ไม่มีช่องเก็บของนะครับคือแม่งต้องติดต้องติดเพิ่มอย่างเดียวอ่ะ นั่นแหละคือข้อเสียของ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เรื่อง เอ่อ เรื่องการเปลี่ยนยางเนี่ย เรื่องใหญ่เหมือนกันนะว่ามันก็เปลืองนะ เส้นหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน นะครับ อย่างต่ำ อย่าง อย่าง Forza เนี่ยก็ สี่พัน นะครับ สามพัน สี่พัน ก็ ก็ต่างกันอยู่นะครับ ก็ ก็ Forza สี่พัน นี่ก็ได้ยางเกือบตัวท็อปนะ ก็ Angel จี ที Pirelli Angel นะครับ แล้วก็ค่าเสื่อม ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะแพงขึ้นมาประมาณนึงเลยนะว่าสมมติว่า Forza เนี่ยผมเช็ค เช็ค หนึ่งพัน โลใช่ไหม ตอนนั้นผมก็เช็คก็ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ไม่ ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย มั้งประมาณนั้นนะครับ เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็น ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยก็ ถ้าถามว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมัน ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยครับ กึ่งสังเคราะห์ร้อยเนี่ย มันก็ตกประมาณ พันสองร้อย นะ แต่ว่าซื้อเล่นรถใหญ่ก็ใส่สังเคราะห์ร่องศูนย์ไปเลยก็ได้นะว่าที่ผมอ่านมามันก็สามารถได้ถึง หมื่นสองพัน นะ เปลี่ยน เปลี่ยน หนึ่งพัน เนี่ย เปลี่ยน หนึ่งพัน เนี่ยมันก็ขับได้อีกถึง หมื่นสองร้อย กิโลเลยนะครับ สำหรับเจ้า สำหรับตัวน้ำมันเครื่องของทางศูนย์นะ ที่ศูนย์เคลมไว้นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้ตามศูนย์ไปนะ <laughs> ว่าผมเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยผมไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ขอให้มันเปลี่ยนถ่ายกำหนดครบก็พอแล้วนะครับ เรื่องเบอร์น้ำมันนี่ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ แม่ไม่ได้ขับนานก็สบายเนี่ยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ขับสบายอยู่นะ รู้สึกว่า <laughs> เริ่มอยากจะขับคันนี้ไปเที่ยวบ้างแล้วนะครับ ถ้ามันรู้สึกว่าขับสบายกว่าเดิมแปลกมาก ทั้งทั้งที่ <laughs> แต่ก่อนหมดเยี่ยแม่งขับแล้วเมื่อยตูดชิบหายนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองนะ ระหว่างขับ Forza ไป สามร้อย กิโลไปกลับกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ สามร้อย กิโลไปกลับเนี่ยผมว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ ทำตอบโจทย์ผมได้มากกว่านะครับ แม้ว่าตัว Forza เนี่ยจะให้ความสบายกับผมนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้มันสบายก็จริงแต่ว่ามันจะมีช่วงจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยนะครับ ทำให้เราเหนื่อย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ว่าทำไมเราถึงเหนื่อย ด้วยเรื่องเบาะเรื่องอะไรเนี่ยมัน Forza มันสบายกว่าอยู่แล้วครับนะในส่วนนี้ผมก็ไม่ขอเปรียบเทียบแล้วกันนะว่าในตัวในว่ามุมมองของผมเนี่ยผมว่าเรื่องการเดินทางไกลเนี่ย ห้าร้อย เอ็กซ์ ทำได้ดีกว่านะครับ แม้ว่ามันจะเบาะเล็กกว่าแต่ว่าการขับในความเร็วสูงๆเนี่ยสักร้อยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยผมว่า สบายครับ ไม่ต้องเค้นเครื่องไม่ต้องอะไรเลยนะ สบายมากๆ เนี่ย Forza เนี่ยก็กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็มีรถรุ่นใหม่เปิดตัวนะครับ ที่ต่างประเทศนั่นก็คือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ สวยใช้ได้เลยนะ แต่ว่าผมคง <laughs> ไม่ซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าพอแล้ว แค่นี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาขับแล้วนะครับ แต่จะเรื่องค่าบำรุงรักษาอีกต้องมีเยอะ ก็ยิ่งต้องบำรุงรักษามันเยอะนะครับ เอ่อ ในสิ้นเดือนนี้ครับในปีใหม่เนี่ยผมก็ทำการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยเดินทางจากนี่นะครับ เวลาประมาณหกโมงเย็นของวันที่สามสิบนะครับ ซึ่งแฟนผมเลิกงานผมก็จะยิงตรงขึ้นเหนือเลยนะครับ ยิงตรงขึ้นเหนือเลย ก็ไม่รู้รถจะติดหรือเปล่านะ อ่าโอเคงั้นเรื่องมันก็เปลี่ยนไปมาว่ามาดูเรื่องของ เอ่อ ความอะไรเดีย <laughs> คิดไม่ออก หลังจากวันนี้นะผมก็จะเอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเพื่อขึ้นเหนือเนาะแล้วก็เตรียมตัวที่จะอีกสองอาทิตย์เนี่ยก็เตรียมตัวจะเดินทางขึ้นเหนือแล้ว เรื่องของรถเนี่ยห้าเล็กก็ใกล้ที่จะ หกพัน โลแล้ว เพราะว่ามัน สี่พันสองร้อย กิโลแล้วนะ แต่ว่าผมน่าจะไปเช็คที่ที่นู่นเลยนะ ที่เชียงใหม่นะครับ ดูดิ Forza มันก็ยังทำได้ดีนะครับ ผมก็ไม่เสียใจนะที่ผมขายนะ ผมผมไม่ลังเลที่ผมจะไม่ขายแล้วว่า ต่อให้เราเบื่อ ห้าเล็กเนี่ยเราก็มาขับคันนี้อย่างสบายใจนะครับ โดยที่เรื่องการกินน้ำมันเนี่ยก็ใกล้ๆกันนะดูครับ ผมวิ่งมา แปดสิบสอง กิโลนะ แต่แต่ว่าทำอัตราได้ประมาณ สามสิบ กิโลนะ นี่รถ สามหมื่น กิโลนะครับ ขับก็ร้อยเดียวนะครับ ไม่ไม่เกินไปกว่านี้นะ ไม่ได้ขับนานแล้วก็รู้สึกคิดถึงนะครับ ที่แต่ก่อนเนี่ยขับ Forza ไปเที่ยวเนาะไม่ว่าจะไกลใกล้แค่ไหนครับผมก็เอา Forza เนี่ยไปเที่ยวทั้งเที่ยวทั้งทำงานนะครับ รู้สึกคิดถึงในวันเก่าๆนะ แต่ว่าปีนี้ก็คงจะให้พี่ขับไปนะครับ ใน อี พี ต่อไปเนี่ยอาจจะมี Forza ขับไปเที่ยวนะครับ อาจจะมี Forza ขับไปเที่ยวบ้างเนาะว่าเรื่องด้วยรถมันอายุเยอะแล้วนะครับ รถมันอายุเยอะแล้วทีเนี้ยมันก็ ผมก็ขับสองคันนะเนาะมันก็ <laughs> ยิ่งขับเยอะมันก็ยิ่งเปลืองนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ขับแค่คันเดียวนะขับ ห้าร้อย เอ็กซ์ ไปก่อนนะ ช่วงนี้ สำหรับผมนะครับขับ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งผมก็ถือว่าเร็วแล้วนะ ถ้าต้องการหาความเร็วช่องผมคงไม่ใช่ช่องที่เป็นตัวเลือกสำหรับทุกคนนะครับ ผมเน้นเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยผมก็ว่าเร็วนะล้มมาก็ ก็ตายได้เลยนะ ความเป็นจริงอ่ะมัน นะครับซึ่งผมเนี่ย ใส่เสื้อผ้าขับออกมาขับรถเนี่ย นะครับกางเกงขาสั้นนะครับเสื้อยืด นะครับไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะกลับมาขับรถเล่นเฉยๆ เบื่อๆนะครับ ก็ เอามาแชร์ประสบการณ์การใช้งาน Forza สามหมื่นโลนะ พูดถึงเนี่ย Forza เนี่ยแม่งเสียอย่างเดียวนะครับ แม่งเรื่องลงเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลยนะครับ เรื่องลงเขาเนี่ย ผมผมเป็น แล้วผมเป็นคนกังวลเรื่องการลงเขามากนะเพราะว่า ผมพยายามที่จะไม่ใช้เบรกเยอะแต่ว่าเนี่ยผมไปภูทับเบิกล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนก่อนไปภูทับเบิกนะ เบรกแม่งจมแล้วอ่ะ เบรกหน้าจมแล้วครับ ก็แบบไม่ไหวอะไม่ แม่งเสียงเดียวเลยนะครับแล้วก็ เรื่องแค่นั้นนะส่วนส่วนเรื่องอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวผมเองนะครับ นะ เรื่องเบรกนี่สำคัญมากมันไม่มี engine brake มันน้อยนะครับ ขาลงภูทับเบิกเนี่ยมันต้องแตะแตะตลอดอย่างถ้าเกิดว่า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็ปล่อยเกียร์หนึ่งลงมาได้ครับผมก็จะกินคลัตช์เยอะนะแต่ว่าความปลอดภัยอะครับ เนาะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ engine brake มันก็ดีกว่า มันก็ยังดีกว่านะเวลาลงเขาเนาะ ถ้ารถออโต้ไม่มี engine brake นี่โอ้โห มันมีแต่มันมีน้อยแต่เกิดว่ามันไม่พอเนี่ยรถมันก็จะไหลนะครับ พอรถไหลเนี่ยแล้วผ้าเบรกไหม้อย่างเงี้ยโอ้โห เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยเลยนะ